ผมอยากเกษียณมากเลยเราทำงานมา50-60 ปีอยากจะวางมือมากเลยแต่ไม่รู้จะวางมือยังไงคุณเป็นเจ้าของกิจการ เราเคยคิดว่าเจ้าของกิจการคิดจะเกษียณไหม หลายๆคนบอกว่าไม่เกษียณหรอกเจ้าของกิจการเชื่อไหมผมเป็นผู้จัดการธนาคารมาผมไปหาลูกค้าเยอะมาก ผมอยากเกษียณมากเลยเราทำงานมา50-60 ปีอยากจะวางมือมากเลยแต่ไม่รู้จะวางมือยังไง ถ้าส่งมอบให้ลูกก็ไม่รู้มันจะไปต่อยังไงจะรอดหรือเปล่าถ้าลูกไปรอดก็ดีเพราะอย่างน้อยพ่อก็พึ่งพารายได้จากลูกทำนี่แหละแต่ในขณะเดียวกันผมเอามาเป็นสวัสดิการคุณอาจจะซื้อบำนาญซื้อประกันก็ได้พอเกษียณมาปุ๊บเนี่ยนะครับคุณก็มีเงินจากตรงนี้ ในการใช้ในการเลี้ยงดูก็ได้ อาจจะซื้อบำนาญหรืออะไรที่มีเงินคืนคุณมีเงินคืนตลอดคุณมีเงินแล้วไง กิจการของไปลูกไม่ต้องห่วงพ่อพ่อมีเงินใช้แล้วมันเป็นการส่งมอบแบบ 100% แบบสบายใจฉันไม่ต้องห่วงเรื่องภาษีไม่ต้องห่วงเรื่องรายได้เพราะฉันได้ทำประกันมีรายได้ต่อตลอดแล้วรายได้ของธุรกิจส่งมอบให้ลูก ได้อย่างสบายใจอย่างมีค่าได้ เนาะ